ครับผมสวัสดีครับบรรยากาศยามเช้านะครับบรรยากาศยามเช้าครับเช้าๆแบบนี้นะครับกับ ลุ่มแม่น้ำก่ำนะครับ แหม ลุ่มแม่น้ำก่ำครับเมืองธาตุพนมนะครับวันนี้ก็ วันหยุดครับออกทริป ตีชะโดครับ มารอบนี้มากับทีมงานคุณภาพเพิ่นนะครับ ทีมตีชะโดครับนักล่าครับอ่าอันนี้เพิ่น ล่ารางวัลกันนะครับที่ตีชะโดไปแข่งนะครับว่าผู้ใดสิได้ อ่า ตัวใหญ่กว่านะครับ วัดสถิติกันนะครับสิมี เพิ่นสิออกทริปนะครับเอ่อทุกวันหยุดของเพิ่นนะครับเพิ่นสิชวนกันออกทริป มื้อนี้ก็ได้โอกาส <laughs> ได้โอกาสแอบแปะ <laughs> แอบแปะมานำเพิ่นนะครับมาลองเบิ่งเทื่อแรก ในการ อ่าตกปลาบนเรือนะครับน้ำจืดนะครับ ผมก็บ่ค่อยได้ตกปลาปานใดนะครับช่วงนี้ก็ เฮ็ดแต่งานนะครับพอดีมื้อนี้เป็นช่วงวันหยุด ก็เลย มานำเพิ่นนะครับ นี่ครับเหยื่อนะครับที่สั่งมา <laughs> สั่งใน Shopee นะครับสั่งเหยื่อมาสามตัวเหยื่อใหม่ เพิ่นว่าเอามาหยังอันน้อยแท้หมากเบ็ดส่ำนี้มันบ่อยู่เดะเพิ่นว่า แต่ขนาดนี้เตรียมตัวใหญ่มาครับ เออ ขนาดเตรียมตัวใหญ่มาเพิ่นว่ารุ่นนี้ก็ขาดเพิ่นว่า ไอ้รุ่นนี้ประมาณโลหนึ่งน่าจะอยู่อยู่ครับ แต่ถ้าหกเจ็ดโลน่าจะ น่าจะขาด นะครับ เบิดเลย สั่งมาอย่างดี ได้ใช้บ่น้อมื้อนี้ <laughs> เอาไว้ครับแก้คันครับ <laughs> คือว่านั่นล่ะ เผื่อ นะครับชำรุดสิได้เปลี่ยนนะครับ เผื่อพวกนี้มันชำรุดนะครับ ก็นะครับ มื้อนี้ก็มากับเซียนนะครับทีมงานเซียนเพิ่นทีมงานคุณภาพ <laughs> ทีมปราบชะโดเนาะ ทีมปราบชะโดลำน้ำก่ำนะครับของเมืองธาตุเนาะ อ่าธาตุพนมนะครับเพิ่นสิออกทริปทุกวันหยุดนะครับคือเพิ่นหยุดงานกันเพิ่นสินัดกันมาออกทริปนะครับตกปลาชะโดนะครับ ก็มีการ แข่งขันวัดไซส์ขนาดนำนะครับผม นี่ก็เป็นประสบการณ์นะครับเทื่อแรกเนาะในการ นั่งเรือนะครับ ตกเบ็ด ในการขี่เรือไปตกตกปลานะครับ เป็นประสบการณ์เทื่อแรกก็มาลองลุ้นกันเบิ่งครับสิได้แต้มบ่สิกินแห้วหรือสิกินเผือกกินมัน <laughs> ครับผมตอนนี้ก็ใกล้ถึงหมายแล้วนะครับ เพิ่นก็สิดับเครื่องนะครับบ่ให้ปลาตื่นใส่การพายเข้าไปแบบเงียบๆนะครับ ดับเครื่องดับเครื่อง หาหม้องเหมาะๆนะครับ ไม้แรกนะครับ ผมยังบ่ทันได้จับเบ็ดเลย <laughs> รอเบิ่งไปก่อนนะครับ ครับ เหยื่อเป็นเหยื่อปลอมนะครับ เป็นกบธรรมดา ที่ใส่กันทั่วไปนะครับ วัดเอาที่ฝีมือ <laughs> กับความชำนาญการนะครับ
सुनो सुनो जो मैंने कहा, जाना है उस जगह आसमां के पार, जहां हो रोशनी और ऐसी सुबह।
<laughs> ลูกชะโดต้องปล่อยนะครับ ตัวนี้มันตัวน้อย <laughs> ฝูงอยู่พุ่นโอ้ไล่กัดดะเลยยังเข้าไกล <laughs> ซ้ำประมาณนิ้วโป้งมือนะครับ กำลังใหญ่ ประมาณนิ้วโป้งมือ มาอีกแล้ว อีกแล้ว ลูกมันอีกแล้ว
กินได้แล้วนะโอ้ยอดอีหลี
โอ้ขาบเลย <laughs> อันนี้เป็นลูกชะโดนะครับ ลูกปลาชะโด โอ้กำลังใหญ่แล้วกำลังใหญ่ <laughs> เดี๋ยวต้องปล่อย <laughs> อยากได้ตัวใหญ่ครับเอาตัวน้อย <laughs> อืมนี่ปล่อยปล่อยปีหน้าว่ากันไหม <laughs> ปีหน้ายังว่ากันไหม
โดน
โอ้
กินอีกแล้ว
กินดีครับเลย โดดไปไปได้ติดบ้านนั้น
โหดไล่ดี
เอาอีกแล้ว
ราชาแห่งลำน้ำก่ำ
ขนาดทอง
ดูอีหลี โอ้อิ่มป่า
มีกุ้ง
กินกุ้งทองไข่เองเลย มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว
นะ
ไอ้
โอ้โห หางเต็มใจสวย
ไอ้ ได้แล้วได้แล้ว
โอ้โห
บัสซีได้ได้ย้อนคนตักนี่นะครับ
เอามาตั้งนาน
โอ้โห โอ้มาแล้วได้โลมาแล้ว
เฮ้ยถ่ายรูปหน่อย
เออแจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวครับสักครู่สักครู่
ให้เพิ่มมาหยุด
เปิดมาเปิดมา
อืม
อืออือ หามาตั้งนานโอ้ยไซส์ใหญ่
เปิด ไอ้
ใส่สับ
มาก ตัวจีบอยู่นี่ได้เนาะ
มาแล้วมาแล้ว
หยิบอยู่หางคือมากัดพี่ฮะโอ
ดูมันไหล้
ยกัดถึงคนแล้ว
เอา
แล้วศูนย์หนาอะไรสักกอ
อาปาก
โอ้ยสูดหนาไปนี่
เออ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
อย่าสั่นครับอย่าสั่น
เอามา หมอมันอาปากอยู่ดิ
อย่าหนีมาเสือกที่ล่ะ
นี่
มันกัดเชือกไง
มัน
เสือกเอา
คาบเชือกเลย
เสือกออกก้อนจังหนีบเนาะ
โอ้ครับ ชาโดครับชาโด แต้มแรกของวันนะครับ บ่ธรรมดา ห้องกระจกอันโซยุกับวาซาบิออกมาโชว์ติดเลย <laughs> มาแล้ว
อ่าปาก
นี่ ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ปากโหถ่ายเหงื่อพร้อม
นี่
นี่ แต่หางก็เต็ม
บ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา
นี่สัน มันแน่เนาะ
อ่า มาแล้วครับแต้มแรกของวันนะครับ อืมบ่ธรรมดา
อะไร โอ้ยอยากถ่ายรูปอีก
<laughs>
ก็ได้โชว์เขาหน่อย
พาปลาบัวครับ <laughs> ขี่เรือพาปลาบัวครับ อืม
นี่แหละคือบุญที่สุด
อืม ถึงแล้ว จัดเลยจัดเลย อ่า ตามดูบาทใหญ่ๆ
เอ้หมองกินข้าวเฮานะอ่าห่มไม้ห่มนะโอ้เด็ด ดีควรเปลี่ยนใกล้ๆ
นะครับต่อยกสองนะครับช่วงบ่าย บ่ายโมงนะครับลงต่อยกที่สอง ได้จากมือเศร้าครับได้แต้มหนึ่ง <laughs>
แย่
แต้มหนึ่งได้แต้มหนึ่งมือเศร้า ช่วงนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ จักสิมีเวลาอีกเท่าไหร่ <laughs>
บรรยากาศดีครับ
บรรยากาศดีครับบ่แดดครับ <laughs> ช่วงบ่ายบ่แดด แต่ว่าอาจจะเปียก ไม้ นี่ก็ ครับน่าสนใจครับ แต่ยังบ่ทันได้ติดนะครับมีกัดอยู่ มีกัดอยู่แต่ว่าบ่ติดเบ็ดนะครับ ไหลกัดเหยื่อ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ตึกฝนแล้วตอนนี้ ยังไม่ได้จบคลิปเลยผมว่า
โลได้สี่โลนี่แหละ
ครับ ระวังล่อเทปในตำนานเพิ่นตีปลานะครับ <laughs>
อ๋อนี่เลย
เพิ่นยืนเล่งอยู่โดนแล้ว <laughs> อาหารว่างอาหารว่าง <laughs> ฝักบัวนะครับ <laughs> เก็บได้ทั่วไปหลายครับ <laughs> อากาศเย็นๆครับยามแลง บรรยากาศดีๆ
सुनो सुनो जो
เอ้ย
मैंने कहा, जाना है उस जगह आसमां के पार, जहाँ हो रोशनी और ऐसी सुबह, कोई न हो लापता, जहाँ है मेरे।
บ่ธรรมดา ไม่ธรรมดา สวย ครับผมตอนนี้ก็กำลังครับเดินทางเนาะ ไปหมายลับเพิ่นว่า เส้นทางหมายลับเนี่ย <laughs> ยังโหด ตามมึงไตเรือหมายลับบ่ครับเอ้ย ไปหมายลับ <laughs> หาเก็บฝักบัวกินไปนำทางครับ <laughs> ฝักบัวไหล
หลับครับทีนี้
<laughs> รับบ่มีผู้ใดมาเลย เข้าไม้นะครับ บรรยากาศดีครับยามแลง ขาดแต่น้ำรองคอเย็นๆเนาะ <laughs> ธรรมชาติบำบัดครับล้วนๆครับวันหยุด อืม ครับผมแรงๆครับผม เตรียมตัวกลับบ้านนะครับ อันนี้เป็นแพนะครับ อ่า แพของ ธาตุพนมนะครับ ที่เป็นมีแพล่องคือกัน เครื่องเสียงครบครัน แต่ว่าช่วงนี้โควิดเพิ่น จอด <laughs> จอดยาว นะครับ เอ่อ กำลังตี ไปเรื่อยๆครับกลับบ้าน ครับผมมื้อนี้ก็ ไปตะพือตะพืออยู่เบิดมือครับ จบทริปนะครับ จบทริปหาปลานะครับ ได้ได้หนึ่งสกอร์ <laughs> หนึ่งสกอร์ ผู้หาเพิ่นล่อ จังหวะหลายนะครับ กัดอยู่แต่บ่ได้นะครับบ่โดน บ่โดนเต็มๆนะครับ
กัดแต่ไม่โดนครับ
กัดแต่ไม่โดนนะครับ เบิ่งผลงานนะครับ นี่นะครับ สองโลสี่บ่แม่นบ่ครับ สองโลสี่นะครับตัวนี้ สองโลสี่พากันไปสั่งอยู่กลางน้ำ <laughs> พอดี เรืออีกลำหนึ่งเพิ่นมีตาสั่งนะครับ ก็เลย ลองสั่งนะครับ นี่กำลัง เก็บเครื่องเรือนะครับ <laughs> ไปไป อ่า ครับวันนี้ก็ขอจบทริปนะครับ เพียงเท่านี้ ครับผม โอกาสหน้าจังว่ากันใหม่ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
सुनो सुनो जो मैंने।